เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกม LINE-เกมเศรษฐีนะครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้นะก็เป็นวันที่4นะครับผมนะพรุ่งนี้อีเวนต์ก็หมดแล้วนะครับตอน บ่ายโมงครึ่ง นะครับ วันนี้ก็เลยนะฮะวันนี้ก็เลยจะมารวมแพ็กการ์ดนะครับแพ็กการ์ดที่เราได้จากการสุ่มกุญแจตรงเนี้ยนะครับนะแพ็กการ์ดมันเหลือเยอะเลยนะครับ ประมาณกี่ใบนะเดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงนะเช็คก่อน30ใบได้นะครับเนี่ยป่ะ36ใบและ33ใบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามารวมกันนะครับดูว่าจะได้ S บวกอะไรบ้างนะครับ อย่างน้อยนะฮะก็ขออันที่ยังไม่มีละกันนะครับนะจะได้เอาไว้เล่นนะครับ ที่ผมยังไม่มีในกลุ่มเลยนะครับก็มีไดออนนะครับแล้วก็หนูเอื้อยนะครับแล้วก็ โมฮุนนะครับผมนะมันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อโมฮุนป่ะหรือว่ามึนฮูวะ ไหนตัวเนี้ยเนี่ยนะครับ3ตัวเนี้ยนะขอแค่3ตัวเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วครับว่า จะรวมแล้วได้อะไรบ้างนะครับผมนะหรือจะได้ไดลิสกลับมาอีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะเอาไว้เล่นนะครับผม <laughs> นะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปรวมกันนะผมขอสุ่ม กุญแจอีกสักรอบหนึ่งนะสุดท้ายครับก่อนเว้นหมดนะโอเคเดี๋ยวรับของก่อนแล้วกันนะครับ รับเพชรรับอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคได้กลับมาอีก1,000นะครับผม สวยครับได้กลับมาอีก1,000เพชรนะฮะ โอเคนี่ผมไม่ได้เติมตั๋วเพชรนะครับแต่ว่าใครจะเติมก็เติมได้นะตั๋วเพชรนะฮะ โอเคเดี๋ยวสุ่มแพ็กการ์ดก่อนแล้วกันนะครับ ได้แพ็กการ์ดเพิ่มอ่ะได้เครื่องประดับผมมา โอเคหมดหรือยังแป๊บนึงนะครับเช็คก่อน แพ็กการ์ดหมดหรือยัง หมดแล้วเหรอ อะไรวะ มีแค่ใบเดียว แค่นี้ ไม่มีแล้วเหรอแพ็กการ์ด อะไรวะให้มาใบเดียวแค่เนี้ยวะ โอเคครับนี่อยู่นี่ครับผมโอเคเปิดเลย มาซ่อนอยู่นี่ ที่ประดับผมอีกแล้ว กาน้ำไหม ไม่มีกาน้ำเลย โอเคหมดแล้วฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรเพิ่ม นะก็ขอเป็นเพชรอย่างเดียวแล้วกันนะครับ แพ็กการ์ดไม่ได้อยากได้แล้วขอเพชรกลับมาแล้วกัน นี่ได้แพ็กการ์ดเลย โอเคเดี๋ยวผมเปิดเสียงแป๊บนึงนะผมลืมเปิดเสียงนะครับ โอเค มา ก็ว่าทำไมมันเงียบๆนะครับผม เอ้ยโอ้โหโผล่มาข้างว่ะ S บวกนะครับผม มีอีกไหมขอเพชรได้ไหมอยากได้เพชรโอ้โหนี่ได้ S มาว่ะ S มาข้าง การน้ำโผล่มาลอกๆ โอ้ได้แพ็กการ์ดเพิ่มครับ โอ้โหแพ็กการ์ดเพิ่มแล้ว โอ้โห2ใบนะ ไม่ได้เพชรเลยเหรอ คืออยากได้เพชรเนี่ยไม่ใช่อะไรที่มาสุ่มเนี่ย <laughs> นะครับอยากได้เพชรกลับมาเฉยๆลูกบาทมาอีกแล้ว โอเคจบแล้วครับสุดท้ายครับผมหมดเกลี้ยง แพ็กการ์ดโอ้โห ดูมันทำ มี S แล้วก็ S บวกข้างๆทุกคนโอ้โห สุดจัดเลยเนี่ย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปรวมการ์ดกันดีกว่าครับว่า ได้กี่คู่นะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตรวมการ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับทุกคนก็นะฮะ รวมการ์ดมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับประมาณ16คู่นะครับได้16คู่นะครับ โอเค16คู่ก็16ใบเนาะ S บวกนะถ้ารวมได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่า16ใบนี้นะครับใน3ใบนี้ผมจะได้หรือเปล่านะครับสักใบหนึ่งนะครับ ไดออนนะครับหนูเอ้ยแล้วก็โมฮุนนะครับผมนะโอเคมาลุยเลยครับ คู่แรกครับผม ได้หรือเปล่าที่เราต้องการ ได้หรือเปล่า ลูน่าโอ้โหใบแรกเลย ต่อครับคู่ที่2ครับมาลุย ได้หรือเปล่า อยากได้โมฮุนตัวเดียวนะครับผมเนี่ยแถวแรกตัวที่4นะครับเนี่ยอยากได้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่นะครับอยากเล่นตัวนี้ตัวเดียวแหละนะครับ เฮ้ย ได้แล้ว ไว้โมฮุนนี่ไง ทุกคนได้แล้วว่า คือตัวนี้ที่ผมอยากได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเมื่อก่อนมันโหดสุดนะครับไอตัวนี้นะครับสมัยก่อนตัวนี้ติดอันดับ1นะไอเนี่ยนะครับ แล้วผมไม่เคยได้ไงนะครับไม่เคยเล่นด้วยนะครับเนี่ยปัจจุบันมันมารวมมาให้นะ ก็เลยอยากได้นะครับได้แล้วว่ะ สวยครับนะไว้โมฮุนโอเคครับผม ไว้เดี๋ยวค่อยมาอัพเล่นนะครับผมความสามารถของเขาก็คือ เมื่อตกที่พื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม 80% โอกาสยกเว้นค่าผ่านทางและไปยังพื้นที่ทั้งหมดนะครับ2ครั้งนะครับ โอเคแล้วก็อีก skill หนึ่งเพิ่มโอกาส double 30% นะครับ อีก skill หนึ่งก็คือเมื่อทอยเต๋า double 60% โอกาสรับแหล่ง mark ที่ตกนะครับและเอฟเฟกต์ยกเว้นค่าผ่านทางใน turn หนึ่ง เมื่อทอยเต๋า double 3ครั้ง 80% โอกาสย้ายไปยังพื้นที่ทั้งหมดนะครับ มัน ความสามารถเนี่ยเมื่อก่อนมันโหดนะครับนะ นะครับผมก็อยากได้มาตั้งนานแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนไอ้ความสามารถเนี้ยมันโหดนะครับก่อนสมัยเก่าอะนะฮะ โอเคได้แล้ว1ใบนะครับทีนี้ก็เหลือไดออนกับหนูเอื้อยนะครับ ไดออนกับหนูเอื้อยโอเคเรามาดูครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับ ได้มาแล้ว1ใบนะครับผม เอ้าได้อีกแล้ว <laughs> ทีนี้มาให้ได้หนำใจเลยใช่ไหมนะครับ ขอไดออนกับหนูเอื้อยหน่อยครับ ไดออนหนูเอื้อยสองตัวเนี้ย โอ้โหจอยมาวะนะครับ ไปต่อครับต่อ ไม่ใช่ว่าไดริสโผล่มาไม่เอานะ โอ้ยได้อีกแล้ว <laughs> ได้ไว้โมฮุนอีกแล้ว ไม่เอาแล้วพอแล้ว จะเอาครบเซตเลยใช่ไหม จอยมาอีกแล้วอ่ะ มาต่อครับต่อ ลาฟมาอีกแล้วครับผมลาฟ โอเค ได้ไหมไดออนหนูเอ้ย โอ้โหไว้โมฮุน โอเคครับพอแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้ว <laughs> ไม่อยากได้แล้วพอแล้ว จอยอีกแล้วโอ้โหวนอยู่แค่เนี้ย วนอยู่แค่นี้จริงๆ ถามจริง ลูน่าว่ะนะครับผม ตั้งแต่รวมมานี่ได้อะไรบ้างนะลูน่าลาฟนะครับจอยแล้วก็โมฮุนนะ4ตัวแรกนะครับ ได้4ตัวแรกมานะ เนี่ย4ตัวแรกนะครับผม โอเค เหมือนว่ามันจะออกง่าย drop ง่ายนะครับ ลูน่าอีกแล้ว จบแล้วชีวิต ไม่เป็นไรได้ตัวที่เราต้องการมา1ตัวก็ดีครับ ได้เอาไว้อัพเล่นนะครับ เอาไว้มาอัพเล่นกัน ไหนดูดิ ลูน่าอีกแล้ว โอเคครับคู่สุดท้ายครับผมนะมาลุยครับเกลือจัดเลย นะครับ การ์ดมันเหลือเยอะไว้โมหุ่นเหมือนเดิมโอเคทีนี้ได้หนำใจเลยทุกคน <laughs> นะครับ เอาละเราก็ได้มาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับที่ได้มานะครับผม4ใบแรกนะครับได้4ใบแรกหมดเลยโอเค ก็สวยครับได้ที่เราต้องการมาแล้วนะโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ ก็เดี๋ยวอีเวนต์หน้าเรามาเจอกันอีกทีนะครับผมนะก็ใครที่ปิดเวนนี้ก็ขอให้หมดกันน้อยๆแล้วกันนะครับผมนะการ์ดที่เราได้มาเกินเราก็เอามารวมเล่นจนหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรเล่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเจอกันอีเวนต์หน้าแล้วกันนะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม